ชื่อลุงนะคะ อายุ สี่สิบเจ็ด มาจากชัยภูมิ มาตรวจหลังทำรีแพร์ครบ หนึ่ง เดือนค่ะ ปัญหาเดิมคือไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่อะค่ะ ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง เวลามีอะไรกับแฟนไม่มีความมั่นใจ ก็เลยต้องตัดสินใจมาทำรีแพร์ ก็เช็คจากข้อมูลแล้วอะค่ะว่าที่นี่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจมาทำกับคุณหมอ เป็นการแนะนำจากเพื่อนที่เขามาทำหน้าอกอะค่ะ ก็ยังไม่ได้ทดลองนะคะ แต่แผลที่ที่ทำอะค่ะ เริ่มดีขึ้นไม่เจ็บแล้ว ช่วงอาทิตย์แรกอะเจ็บ แต่หลังหนึ่งอาทิตย์ไปแล้วก็อาการค่อยดีขึ้นตามลำดับ ช่วงหนึ่งอาทิตย์อะก็ต้องดูแลตัวเองอยู่ที่ที่ห้องอะไรอย่างเงี้ย ไม่ออกไปไหน หลังจากหนึ่งอาทิตย์แล้วก็สามารถไปไหนมาไหนได้ปกติ จริงๆก็ทำเพื่อคู่ชีวิตที่อยู่ด้วยนะคะ ถ้าเราแบบตรงเนี้ยมันกระชับขึ้น แฟนเราก็จะรักเรามากขึ้นด้วยอะค่ะ อยากให้พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ลองเปิดใจมาทำรีแพร์ดูนะคะ คุณหมอและโรงพยาบาลน่ารักมากๆเลยค่ะ ดูแลอย่างดี แล้วที่สำคัญก็ไม่เจ็บด้วย ทำให้กลับมา สิบสี่ อีกครั้งนะคะ ทำรีแพร์ไม่เจ็บต้องที่เลอลักษณ์นะคะ